สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันใน คลิปจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนครับ สำหรับจีน สำหรับจีนยังขี้เหร่อยู่นะครับ จีนฮั่งเส็งยังขี้เหร่อยู่ ไม่รู้เป็นอะไรมัน ก็ พยายามนะครับ แต่ก็มันยังไม่เห็นมาที ไปนู่นไปนี่ เดี๋ยวมาตัวรอง แต่มันมาตัวรองทั้งเช้าทั้งบ่ายนะสำหรับจีนเมื่อวานนี้ครับ ใครเล่นตัวรองก็มาทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะฮั่งเส็งก็มาตัวรองนะครับ ก็ลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกันครับ ลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกัน ก็ฝากไว้ในใจเธอครับ <laughs> แล้วตามหรือไม่ตามก็พิจารณาดีๆแล้วกันนะครับ สำหรับจีนภาคเช้า เดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกครับ วันนี้เด่นสุดห้าแล้วกัน ครับเด่นสุดห้าครับ สองห้า สามห้า วันนี้ครึ้มแต่เช้านะครับ ครึ้มแต่เช้าเย็นแต่เช้า อากาศ น่านอนครับ สี่ห้า ห้าห้าครับ แปดห้า แล้วก็เก้าห้าครับผม ประมาณสี่ครับ ผมว่าโอกาสที่สี่จะอยู่บนเป็นไปได้นะครับ งั้นก็ขอให้มาทั้งสี่ทั้งห้าครับ ใครเลือกสี่มาสี่เลือกห้ามาห้าเลือกสี่เลือกห้ามาทั้งสี่ทั้งห้าแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกไม่อยากจะจับเลยครับ ไม่รู้จะจับอะไรเลยเนี่ยตอนนี้ธรรมดาแค่เด่นยังยังไม่ค่อยจะเข้าเลยจะไม่คงไม่ คงไม่มีหน้าไปจับคู่บนล่าง <laughs> ครับยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในห่างเสงและไต้หวันครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ น่านอนจริงๆครับอากาศครับ สวัสดีครับโดยๆนะครับผม